วันนี้เป็นงานทำบุญเดือน10รับตายายนะคะ ที่วัดพุทธาธิวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อจะพาไปชมบรรยากาศในงานกันค่ะ
อันนี้ของเรา ปัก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 กินก่อนไหม
อุทิศผลบุญกุศลนี่เพื่อไปให้ไปศาลถึงบิดรมารดาและอาจารย์ดังลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยทำงานกันทั้งหลายขอให้ได้กุศลผลของฉันตั้งจากกรรมนายเวร ยมบาล
บรรยากาศต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการชิงเป็ดค่ะ
ชิงไปเลยชิงไปเลย
ชิงเลย
ได้อะไรก็ชิงไปเลย
ชิงเลยค่ะ
อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ ได้ตังค์
ส่วนหน้าวัดนี้นะคะ จะเป็นการไหว้เปรตที่ไม่มีญาติหรือว่าเปรตสัมภเวสีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อว่าเป็นเปรตที่เข้าวัดไม่ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวของเพ่เลย ไม่ต้องแยก
ตรงนู้นก็ได้
มุมตรงนู้นก็ได้ไหม
นี่ค่ะ
เอาพี่เขียว เอามีแล้วมีแล้วปักไปเลยปักไปเลย
1 2 3บ๊ายบาย
ก็หยิบล่าก็หยิบล่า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 
เอาไม้เอา
โอ้ยโทษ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 เอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาไม้กัน
หลังจากเสร็จพิธีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอาหารมีอะไรกันบ้างค่ะ
นี่ของใครนี่ไงเราจะไว้ใช้ตอน
อยากบอกว่ากับข้าวบ้านนี้นะคะร้อยร้อยเพร้อยร้อยเพ นี่ของร้อยของร้อย
อันนี้ลอยเลยหนักเลยนะ
มะม่วงไง
เมนูเด็ด
แกงแล้วก็น้ำพริกแมงดาค่ะ
โอ้ยขออนุญาตถ่ายค่ะ
ทำเฉพาะทำบุญเท่านั้นค่ะ
โอ้ น้องหมิว ว้าว บ้านนี้ลูกไผ่สวยจังเลยอ่ะ <laughs> ก็ดีมอร่อยไหม น้ำแมวให้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะน้ำแมวรวยๆเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะไปน้ำแมวใจดีให้ไก่มาด้วย เย้ ไปไป